ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้มาแล้วเด้อไผอยากได้งัวสวยๆงามๆนะครับเนาะงัว F1 F2 จากพลอยใสฟาร์มนะครับ ไผอยากได้แม่ลูกกะมีให้งามๆเลยครับผมพร้อมกับ พ่อพันธุ์นะครับเนาะสีย่างสวยนะครับเด้อเดี๋ยวจังเบิ้งที่ละโตกันนะครับพี่น้องเอาเปิดศักราชใหม่นะครับพี่น้องครับกะมาเลือกมาชมเอานะครับ พิกัดของพลอยใสฟาร์มนะครับอยู่ที่บ้านเปือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับผม เดี๋ยว Boonchoo สิพาพี่น้องไปเบิ้งงัวกันผู้ใดอยากจะได้ งัวที่ตันๆหนาๆเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีให้นะครับเด้อ อยากได้แบบใดเดี๋ยวมาเลือกมาชมเอานะครับ ก่อนอื่นกะสิพาไปทักทายกับทางเจ้าของคอกครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้น้องจอยคลิปแรกของปี67นะครับเนาะ
ค่ะ
ก็มีมาฝากพี่น้อง
ก็มีเป็นแม่ลูกแล้วก็สาวค่ะ
ราคา
แล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์ค่ะ
ครับผมเอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
0637342326 ค่ะไลน์ก็เป็นเบอร์นี้แหละค่ะ แล้วก็เฟซบุ๊กก็พลอยใสฟาร์มเป็นภาษาไทย
ครับผมเอามื้อนี้จอยจะเปิดจากตัวไหนก่อนครับ
เอาเป็นคมแม่ลูกค่ะ แม่ F1 ลูก F2 ค่ะ
เอาเป็นแม่ลูก F1 F2 นะครับพี่น้องตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวเฟรมใหญ่เลยนะครับเด้อลูกอะย่างงามนะครับเนาะ ลูกตัวนี้เป็นลูกของไอ้พ่อตัวไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกล็อกกี้ค่ะ
ลูกล็อกกี้จักเดือนเหรอครับ
ได้ประมาณ4 เดือนค่ะ
ประมาณ4 เดือนเด้อพี่น้องครับล็อกกี้4 เดือนเด้อย่างหนาเลยนะครับเนาะตัวนี้ เอานี่แหละเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ตีเบอร์ไปจุด F ไป
เป็น F2 ค่ะ
จะเป็น F2 แม่ F1 ลูก F2 นะครับคู่นี้เอา ลูกของล็อกกี้ประมาณ4 เดือนนะครับเด้อเดี๋ยวจังเบิ่งอีกทีหนึ่งเกิดจากแม่โทโบตัวนี้เฟรมใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องเฟรมตัวนี้ก็150บวกๆนะครับเนาะ บัดนี้แม่เพิ่นท้องไปหรือทับไปครับ
บ่ค่ะ
อันนี้แม่ท้องว่างอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
แม่ท้องว่างเด้อครับพี่น้อง แม่ท้องว่างเป็นงัวเท่าบด ตัวใหญ่หางยาวนะครับพี่น้องครับนี่แม่ F1 ลูก F2 ลูกตัวที่ไหนของแม่นี่ครับ
เป็นลูกแรกค่ะ
เป็นงัวลูกแรกเด้อครับพี่น้อง เป็นงัวลูกแรกเอาเบิ้งข้างนี้นะครับเนาะตัวลูกเพิ่นนะครับนี่แหละ นี่ผู้ใดหางัวลูกเทพๆอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ้งไกลๆนะครับตัวนี้หนาใหญ่ดีนะครับเด้อเหมาะกับการเป็นแม่บอกได้แหละผู้ใด หา F2 สายพัฒนาอยู่นะครับเนาะลูกของรุ่นนี้ออกมาก็จะเป็น F3 นะครับพี่น้องเด้อ นี่เบิ้งมุมกว้างมุมนี้นะครับเนาะ นี่แหละคู่นี้นะครับ
ค่ะตัวนี้เปิดแยกไว้เด้อค่ะพี่
อันนี้เปิดแยกได้นะครับเนาะ
ค่ะตัวลูกเป็น F2 นี่ ราคาอยู่ 39,000 บาทค่ะ แม่นี่ 20,000
แม่ 20,000 ลูก 39,000เด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากยกโคมเลยกะลดได้ค่ะลดได้พิเศษกะโทรมาคุยกันเลย
ถ้าอยากจะแยกเพิ่นเปิดราคาแบบแยกให้นะครับอยากจะยกกระจับเอานะครับเป็นแม่กับลูกใส่กันเด้อติดไว้เบื้องข้างๆนี่เบื้องข้างตัวนี้แม่ใหญ่เด้อครับเด้อลูกยังเบื้องกัน นี่โบดแบบจัดเต็มทาเดินทายางบ่มีปัญหานะครับพี่น้องครับตำหนิบ่มี นะครับเนาะดูมุมนี้ตัวใหญ่เฟรมใหญ่เด้อครับพี่น้อง นี่นะครับเดี๋ยวผมพาติเบิ้งลูกดีๆกันมันเห็นชัดบ่ อ่ะนี่ นี่เบิ้งลูกชัดๆทางนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับเป็นงัวเจ้าเนื้อเจ้าหนังเลยล่ะตัวลูกเพิ่นก็ได้นะครับ อ่ะนี่ตำหนิบ่มีน้องจอยเนาะ
บ่ค่ะรับประกันตำหนิค่ะ
<coughs> รับประกันตำหนิให้นะครับนี่ เบิ้งแม่ด้านนี้แม่ใหญ่ๆนี่แหละครับผม แม่ย่างใหญ่นะครับรับประกันตำหนิให้เอาเบิ้งมุมนี้ครับ แม่นี่ 20,000นะครับพี่น้องครับ ลูกเท่าไหร่ก็จอย
ลูก 39,000ค่ะ เป็น F2
ลูก 39,000เป็น F2 นะครับพี่น้อง
ค่ะถ้าผู้ใดอยากยกอะลดพิเศษละค่ะ
ลดพิเศษให้นะครับเนาะ นี่เด้อเห็นบ่ เด้อแข้งขาบ่มีปัญหาอย่างหรอกเนาะตำหนิไม่มี <coughs> เดี๋ยวพาดูนะครับเอาเห็นชัดไป เอาเบิ่งเอาตัวจริงอีกที่หนึ่งนะครับตัวคู่ที่สองจอยตัวไหนครับ
ค่ะเป็นคู่แม่ลูกคือกันค่ะ
เป็น แม่ลูกคู่นี่นะครับพี่น้องบัดนี้เอา อันนี้ก็เป็นแม่แดงลูกแดงนะครับเด้อเป็นงัวโบดอันนี้ลูกจักเดือนเหรอครับ
ลูกจะเข้า4 เดือนค่ะ
อันนี้ลูกจะเข้า 4 เดือนลูกของช็อกโกแลตนะครับเนาะลูกจะ4
เป็นลูกช็อกโกแลต
เดือนตัวนี้แม่ท้องไปครับหรือทับไป
บ่ค่ะ
อันนี้แม่กระท้องว่างคือกันนะครับเด้อเบิ่งจะสัตว์ลูกของช็อกโกแลตประมาณ4 เดือนนะครับเนาะ ลูกโตที่ใดของแม่ครับ
เป็นลูกแรกค่ะ
เป็นงัวลูกแรกแม่สูงเท่าไรจอยได้วัดไป
น่าจะ145บวกค่ะ
145บวกไปหา 150นะครับช่วงนี้แหละพี่น้องครับ
เจ็ด 150พุ่นละ
คู่นี้งัวลูกแรกคือกันนะครับเนาะ นี่เป็นงัวบดลูกกับเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้ว คู่นี้บ่ทันได้ตีเบอร์เนาะ
บ่ค่ะว่าถ้าผู้ใดอยากได้เป็นงัวเอฟกะตีให้ค่ะ
ครับผมคู่นี้จะเปิดที่เท่าไหร่ครับ
49,000 บาทค่ะ
อันนี้ 49,000เด้อพี่น้องครับคู่นี้ 49,000นะครับเนาะ นี่แหละอันนี้หูสั่นนะครับพี่น้องเด้อ หูสั่นขอบหูดำแล้วก็โบดดีนะครับเนาะเดี๋ยวจะไล่เบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อเอา นี่เบื้องท้ายยางทาเกาขาครับผม ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะ นี่แหละเอานี่เบื้องข้างขวาของ แม่เพิ่นนะครับ นี่คู่นี้49,000นะครับเบื้องให้เห็นคู่กันนะครับ49อันนี้คือต่อรองได้เด้อครับพี่น้องครับต่อรองได้แล้วก็แต่เก่าเพิ่นก็ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเอาผู้ใดหาแม่บอกอยู่ก็ งามๆใหญ่ๆแหละครับพี่น้องครับ ก็ถึงตัวละ20,000 กว่าบาทพี่น้อง มาเอาเลยเบื้องแนวหลังนะครับ นมพอติง นะครับ นี่ นี่ผู้ใดหาแบบนี้แม่ลูกมีให้2คู่เด้อครับเด้อ เดี๋ยว Boonchoo สิพาไปเบิ้งไอ้ ตัวงัว สาวต่อไปตัวไหนครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็น F1 ค่ะ
ตัวนี้เป็น F1 นะครับเนาะ F1 ตัวนี้ย่างหนาเด้อครับเด้อ
ลูก KF68
ลูก KF68 นะครับเนาะ ตัวนี้ตัวหนาตัวตันลูก KF68 นะจอยเนาะ
ค่ะ
เป็นงัวเจ้าเนื้อบักคักเด้อครับเด้อ อายุเท่าไหร่ครับ
9 เดือนกว่าค่ะ
อายุ9 เดือนกว่าเป็น F1 หมายเลข473นะครับเป็นงัวเจ้าเนื้อเจ้าหนังเลยแหละ เดี๋ยวเบิ่งมุมนี้ก่อนนะครับเนาะนี่หนังข้อเป็นสันๆเลยตัวนี้ นี่ย่างหนานะครับเนาะ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
39,000 บาทค่ะ
39,000อันนี้ F1 นะพี่น้องครับ KF68 หูสั่น เป็นงัวเครื่องบดนะครับเนาะเบื้องไกลๆนะครับนี่ความลึกตัวนี้นี่มาเลยแหละเดี๋ยวจะให้เบื้อง เงาหางใหญ่ๆนะครับพี่น้องนี่ เงาหางใหญ่แล้วก็ครับ ลองหลังแผ่นหลังนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อเอา ข้างหน้ามาเบื้องครับวันนี้ นี่หน้าตา เบื้องท้ายยางครับผม เดี๋ยวจะเบื้องอีกข้างหนึ่งนะครับพี่น้อง อึ๊บนี่ ตัวแดงดีเลยล่ะตัวนี้ตัวใหญ่อ้วนตันนะครับเนาะเอาเบื้องมุมนี่เอา นี่เบื้องมุมสูงๆด้วยนะครับ เดี๋ยวให้เบื้องหน้าตานะครับ นี่ เบื้องช่วงไหล่ ผมพูดเฉียงๆนะครับจับได้บาได้เอาเบื้องมุมนี้เบื้องล่องหลังนะครับเนาะ39,000ได้ F1 นี่ ตัวย่างหนาเลยนะครับเนาะ F1 ตัว อย่างหนานะครับ เอาเบื้องท้ายย่างครับวันนี้ นี่นะครับ ชัดเลย นี่แหละครับ เดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปครับเบิ้งมุมนี้บัดนี้ ตัวต่อไปนะครับ ตัวไหนตัวนี้เนาะ
ค่ะ เอาเป็นตัวเนี้ยก่อนค่ะ
เอาตัวนี้เด้อครับเด้อ
ค่ะ ตัวนี้มีใบเพชรแล้วค่ะ เป็น F1
ตัวนี้มี F อย่างครับ
เป็น F1 ค่ะ
F1 ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับมีใบเพชรแล้วนะครับเนาะ ตัวนี้นี่ลูกของพ่อไหนครับ
ลูกทศพลค่ะ
ลูกของทศพลสูง135ได้บ่เด้อ
ประมาณนะคะ
ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องครับ ลูกของทศพลเฮ็ดเขาให้จนหายแล้วนะครับเนาะ อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 11 เดือนค่ะ 11 เดือนกว่าๆ
อายุ11เดือนกว่าๆนะครับ อายุ11เดือนกว่าๆนะครับ เป็น F1 ตัวนี้ได้ใบแล้วนะครับพี่น้องครับ อายุ11เดือนก็โตค่อนข้างที่จะยาวนะครับเนาะ ตัวยาวเลยนะครับ อายุ11เดือน นะครับ ตัวนี้จอยเปิดที่เท่าไหร่ครับ
39,000 บาทค่ะ
ตัวนี้39,000เด้อพี่น้องครับ39,000อ่ะ นี่เบิ้งหน้าตานะครับ39,000ขอเดี๋ยวเบิ้งจังเบิ้งล่องหลังเลยพี่น้องครับ ตัวนี้งามกะเอาไปเป็นแม่บอกใดคือกันนะครับผู้ใดมักทรงโครงสร้างใหญ่ๆนะครับเนาะ นี่39,000อ่ะเบิ้งเอามุมนี้นะครับ ตัวใหญ่เด้อครับตัวจริงๆนี่พี่น้องครับแล้วก็ตัวงามพร้อมในราคาหลักสามได้ งัว F1 พร้อมใบนะครับเนาะ เบิ้ง หาง เครื่องบดจัดเต็มเลยนะครับ เบิ้งอีกครั้งนึงครับบัดนี้ นี่ นี่ นี่เบิ่งมุมนี่สวยๆเลย เอาตัวนี้งามอยู่นะครับพี่น้องมาเบิ่งเอาอีกที่หนึ่ง ตัวต่อไปครับผม
เป็นสาวน้อยค่ะ
ต่อไปเป็น งัวสาวตัวนี้แขนดีๆครับผม
ค่ะ ตัวนี้ก็เป็น F1 คือกันค่ะ
ตัวนี้ก็เป็น F1 นะครับเด้อพี่น้องครับนี่ยืนนิ่งดีเลยตัวนี้บัดนี้ F1 น้องอายุจักเดือนละครับ
อายุประมาณ 8 เดือนค่ะ
ตัวนี้อายุประมาณ
เป็นลูกฮุตตัน
8 เดือนลูกฮุสตัน999นะครับเด้อ สูงขนาดจะ125ได้ยังจ่อยเนาะโดยประมาณนะครับเด้อเอา
ประมาณนะคะ
ตัวนี้จอยเปิดที่เท่าไหร่ครับ
29,000 บาทค่ะ
ตัวนี้29,000เด้อพี่น้องครับ29,000เบื้องมุมนี่น้ำมานี่แขนตัวเต็มดีนะครับ29,000ครับผม เขาเห็นให้เรียบร้อยแล้ว หูดำ เล็บนี่บ่มีปัญหานะครับพี่น้องครับ มาหลวงผู้ใดหาหลักสองอยู่กับตัวเต็มดีตัวอ้วนดีเลยล่ะตัวนี้ก็ได้ เครื่องดำสนิท นี่ เครื่องดำนะครับ ตัวนี้ได้ใบไหมครับนี่
บ่ค่ะรอใบค่ะถ้าการรับประกันว่าได้ทุกตัวค่ะ
อ๋อนี่ล้อใบได้ครับพี่น้องครับ บัวป่านบัวด่างเดี๋ยวให้เบิ้งทางหน้าทางนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เด้อ ผู้ใดหาแบบนี้อยู่ นะครับอันนี้29,000เด้อพี่น้องครับอันนี้คือ F1 เด้อครับเด้อ F1 29,000นี่ ต่อไปผู้ใดหาพอพันธุ์อยู่ตัวนี้ต้องบอกว่างามๆนะครับเด้อสีแดงแบบย่างขักเลยนะครับเนาะเป็น วัวพ่อพันธุ์นะครับ นี่นะครับตัวนี้สีดีโค้งสางง่ายดีนะครับเนาะตัวนี้ลูกของพ่อได้ใจ
ลูก CY096 ค่ะ
ตัวนี้ลูก CY096 นะครับเด้อโค้งสางใหญ่สีบักดีอายุจักเดือนละครับ
ได้10 เดือนค่ะ
10 เดือนนะครับเอาสังเกตตัวนี้ก็ถือว่าองศาลึกนี่ยังสวยนะครับ45เลยไข่2บดจัดเต็มนะครับหูสั่นอ่ะตัวนี้นี่จอยเปิดที่เท่าไหร่ครับ
29,000 บาทค่ะ
ตัวนี้29,000เองนะครับพี่น้องครับ29,000นะครับเนาะนี่29,000เอาเบิ้งมุมนี้บ่นี่หูสั่นนะครับเนาะนี่ตัวยังบอกว่าเด็ดนะครับเด้อผู้ใดหาพอพันอยู่ตัวจริงนี่ตัวใหญ่เลยแหละแข้งขานี่ดำนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งล่องหลังไปนะเบิ้งมุมนี้นะครับเนาะนี่ดูชัดๆนะครับตัวใหญ่งามเลยแหละพี่น้องครับตัวนี้29,000นะครับเนาะถอดมาเบิ้งมุมไกลๆเบิ้งกว้างนี่29,000นะครับเบิ้งอีกครั้งนึงครับอันนี้อึ๊บที่เบิ้งอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ไข่สองโอเคนี่เอาพี่น้องครับให้เห็นทุกมุมตัวนี้ผู้ใดหาอยู่ในห้ามพลาดนะครับโดยเฉพาะองศาลึกยังสวยนะครับพี่น้องครับแม่นตาในเลยแหละแบบนี้นี่นะครับเนาะโอ้เด็ดเด็ดเด็ดนะครับนี่เบิ่งเอานะครับเนาะนี่กะมื้อนี้จอยหนักใจมีให้ประมาณนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งลูกคู่แรกพี่น้องอาจจะเห็นลูกว่าท่านชัดบันไดนะครับนะเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งชัดๆนะครับนี่ตัวนี้เป็น F2 นะครับเด้อ39,000นะครับเนาะขึ้นไปลูกเดินไปอย่าไปอีกเดี๋ยวให้เบิ่งทายางนี่ตัวนี้งามนะครับเนาะนี่แหละอยากได้มาเอาลูกของล็อกกี้นะครับตัวนี้นี่ลูกของคู่แรกคู่สองพี่น้องครับนี่แหละคู่นี้แหละเอาเลือกเอากะมื้อนี้ก็จอยน่าจะมีให้ประมาณนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับพี่น้องครับขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ